สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็บอกว่าการเดินทางทำให้เราออกไปพบเจออะไรมากมาย ตามรายทางที่เราผ่านไป ไปเจอผู้คน ไปเจอเรื่องราวต่างๆมากมาย ซึ่งข้างทางนั้นมีเรื่องราวให้น่าสนใจเสมอ ซึ่งสำหรับ คนที่มาทำสวนเหมือนเหมือนผมเนี่ย ผมจะมีความตื่นเต้น มีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นคือเกี่ยวกับต้นไม้ ผมขับรถผ่านไปหลายๆรอบ ผมเห็นต้นไม้ สวยงาม บางต้นสวยงาม บางต้นผมก็อยากเอาไปปลูกที่สวนผม วันนี้ <laughs> ผมมีโอกาสเดินทางจากกรุงเทพมาที่เพชรบูรณ์ ผมก็ใช้เวลานั้นนะเพราะว่าเหมือนที่บอกผมไม่รีบเร่งอยู่แล้ว เพราะว่าชีวิตผมก็ คือคล้ายๆกับมาทำสวนเต็มตัวมันไม่ได้ว่าต้องเข้างานประจำอยู่แล้ว ก็ในระหว่างทางที่ผมมาผมก็แวะเก็บเมล็ดพันธุ์ต้นไม้ต่างๆที่ผ่านมา แล้วก็ตอนที่ผมอยู่กรุงเทพผมก็ไปเดินตามห้าง มันก็มีบางห้างที่เขามีต้นไม้ปลูกแล้วก็มีเม็ดมันร่วงลงมา ผมก็เลยไปเก็บไว้ เก็บมา เพื่อที่เอามาปลูกขยายพันธุ์ที่สวน ตอนนี้ผมก็ได้มาหลายตัวเหมือนกัน หลายชนิดเหมือนกัน ตอนนี้ผมกำลังศึกษาว่าจะเพาะเพาะเมล็ดกันยังไง แต่ผมว่าโดยเบสิกพื้นฐานโดยทั่วๆไปเมล็ดมันก็ไม่น่าจะแตกต่างกัน มันจะมีเมล็ดบางตัวที่มันมีเปลือกแข็ง เช่นต้นคูนต้นหางนกยูงอะไรเงี้ย แต่ต้นอื่นก็ไม่น่าจะไม่น่าจะยาก แต่ก็ ผมก็จะไปศึกษาอีกเพิ่มอีกนิดนึง สำหรับคลิปเกี่ยวกับการเพาะต้นไม้ต่างๆ ผมอาจจะไม่ได้ถ่าย ไม่ถ่ายไม่ได้มาถ่ายทุกท่านดู เพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้ระยะเวลานานในการในการถ่าย ในการเพาะและก็รอให้มันเติบโตแล้วก็เอามาเผยแพร่ แต่ผมเป็นคนชอบที่ ค่อนข้างจะใจร้อน <laughs> ผมก็เลย จะมาพูดคุยแบบนี้กับแบบแบบว่าไม่มีรูปไม่มีอะไรให้ท่าน คืออาจจะคืนนี้อาจจะสั้นๆ เพราะว่าผมเพิ่งเดินทางมาถึงช่วงเย็นๆผมก็มาดูจัดการในสวนอะไร ก็ไม่ได้อยู่สี่วันก็กลับมา <laughs> มีเรื่องราวให้ต้องทำอีกเยอะนะครับ เพราะว่าก่อน คืนหลังที่ผมไปคืนหนึ่งมันมีพายุเข้าที่สวน วันนี้ผมเดินสำรวจดูคร่าวๆแล้วล่ะ มีเสียหายนิดหน่อย ต้นกล้วยบางต้นก็ ไอ้ที่เครือใหญ่ๆมันก็เกือบหักจะจะถึงจะ คือมันโน้มลงมาจะถึงดินแล้ว ผมก็ต้องไปแก้ไขตรงนี้ แล้วก็ค้างผักเก่าผมก็มีหักอะไรบ้าง แล้วไปเจอต้นไม้ที่ผมปลูกไว้ ก็มันก็ทำงานของมันถึงเจ้าของจะไม่อยู่แต่ว่ามันก็เติบโตของมันได้ อันนี้กลับมาถึงที่ระหว่างทางที่ผมเดินทางมาผมไปได้เมล็ดอะไรมาบ้าง เอาสั้นๆเลยเพราะว่าผมจะไม่เยินเยอะแล้ว ตัวแรกที่ผมได้คือต้นเหลืองปรีดียาธรซึ่งผมได้มาจากห้างในแถวลาดกระบังแห่งหนึ่งผมก็ไม่บอกชื่อแล้วกันเพราะว่าผมไปเดินห้างกับแฟนไป ไปคือคือไปพักผ่อนปกติ ก็คือถามว่าผมมาอยู่สวนแล้วผม ผมเคยพูดในหลายคลิปว่าเออผมชอบชีวิตแบบธรรมชาติแต่ส่วนหนึ่งแฟนผมก็ต้องอยู่กรุงเทพด้วยผมก็ต้องเออไป take care ไปดูแลเขาแล้วก็เขาก็ชอบสไตล์นั้นผมก็ต้องไปเดินตามแต่ในระหว่างที่ผมเดินไปนั้นนะผมก็สังเกตดูต้นไม้ที่เขามาปลูกที่ที่ห้างค่อนข้างจะมีหลากหลายต้นมากผมไปสะดุดอยู่ต้นหนึ่งดอกสีเหลืองสวยงามมากเป็นเหมือนที่บอกเมื่อกี้เป็นต้น เหลืองปรีดียาธรซึ่งสวยงามมากผมเตะตาเตะใจมากเพราะตั้งแต่คลิปที่แล้วผม ผมที่ขับรถผ่านคลองระพีพัฒน์ผมไปเจอต้นเหลืองเชียงรายมารอบหนึ่งแล้ว แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าผมได้ผมได้เหลืองเชียงรายกับเพชรบูรณ์ไหม ตอนนี้มาพูดถึงปรีดียาเหลืองปรีดียาธรก่อนผมก็ได้ไปที่ห้างแล้วก็ ตอนแรกผมเอ๊ะ เราจะเก็บเม็ดมันได้ไหมกลัวกลัวเพราะว่ากลัวว่าแม่บ้านพวกเจ้าของห้างเขาจะมีปัญหาอะไรบ้างผมก็แล้วเขาก็กวาดไปทิ้งทิ้งข้างๆข้างๆต้น ผมก็เลยว่าเขาก็คงไม่ห่วงอะไรผมก็เลยไปแอบเก็บเก็บมาก็อย่าไปบอกเจ้าของห้างเขาแล้วกันเผื่อเขาจะตามมาเพราะว่าผมไม่บอกชื่อห้างอะไร ก็ได้เหลืองปรียาธรมา ผมว่าน่าได้ประมาณสักห้าสิบเมตร แต่อีกชนิดหนึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็น ต้นต้นเสี้ยวดอกสีอะไร ไม่แน่ใจออกเพราะว่ามันน่าจะมีหลายดอกแต่ว่าถือว่าเป็นเป็นต้นเสี้ยวแล้วกัน ผมว่าเพราะว่าตอนผมไปเก็บเม็ดมันอ่ะผมก็ลืมไปว่าเม็ดมันสีอะไรเพราะว่าไอไอไอดอกมันร่วงไปหมดแล้วผมก็เลยได้ได้เม็ดมาก็ไอไอตัวนี้ได้มาไม่เยอะประมาณสักสิบกว่าเม็ด ไอ้นี่คือในห้างผมได้มาสองชนิดละ คือหลังจากนั้นหลังจากที่ผมกลับมาเดินทางกลับมาเมื่อเช้าเนี่ย ตัวแรกที่ผมได้ก็คือแถวคลองระพีพัฒน์น่าจะ ถนนรปชประมาณสามศูนย์สามห้าถ้าผมจำไม่ผิดนะเรา กิโลเมตรที่สิบสอง สิบสาม มันจะมีต้นเหลืองเชียงรายที่เขาปลูกไว้ข้างทางซ้ายมือ ประมาณสักสองกิโลกว่าๆเพราะว่าครั้งที่แล้วที่ผมเคยพูดในคลิปเกี่ยวกับ การออกนอกเส้นทางเดินผมไปเจอเส้นทางตัวนี้ ผมก็เลยไปเจอดอกผมก็ไป search ดูว่ามันเป็นดอกอะไร เห็นเพื่อนแนะนำว่าบางบางคนก็บอกว่าเป็นดอก เหลืองอินเดียบ้างต้นปรีดาธรบ้างต้นสุพรรณิกาบ้างผมก็เออผมก็เลยไป search ดู search ดูจนมา search มาเจอว่าไปปลูกที่ตรงเนี้ยที่กม กิโลเมตรที่เท่านี้เป็นต้นนี้ก็เลย คือเลยทราบว่าเป็นต้นเหลืองเชียงราย ซึ่งมันจะออกดอก ปีหนึ่งแค่ครั้งเดียว ก็คือครั้งเดียวมันออกแค่เจ็ดวันแล้วก็ร่วงไปหมดเลย แล้วก็ แต่ในความสวยงามของมันตรงนั้นอ่ะ ผมชอบอยู่อย่างเดียวเวลามันออกดอก ใบมันไม่มีสักใบเลย มันจะร่วงผลัดใบออกหมดเลยเหลือแต่ดอกสีเหลือง ซึ่งผมว่ามันสวยงามผมก็เลยตั้งใจว่าจะไป วันหลังถ้ามีโอกาสผ่านมาผมจะไปเก็บเมล็ดมัน ซึ่ง ไอ้ก่อนที่ผมจะไปเก็บเมล็ดมัน ผมก็สั่งออนไลน์มาแล้วต้นไม้สามต้นร้อยกว่าบาทไอ้ไอ้ไอ้นั้นเป็นค่าโง่ของผมแล้วกัน ผมก็นึกว่าผมไม่ได้เดินทางกลับมาที่นี่อีกแล้ว แต่พอดีแฟนผมเข้าโรงพยาบาลผมก็เดินทางเข้ากรุงเทพอีกรอบหนึ่ง ก็เลยขากลับก็เลยเอ๊ะลองแวะไปดูว่ามันจะมีลูกมันออกมา มันจะเป็นฝักคล้ายๆกับมามุ้ยอ่ะ เดี๋ยวในรูปผมอาจจะไม่มีไม่ได้อินเสิร์ตรูปอะไรดูผมก็จะ เดี๋ยวก็ท่านลองไป search ดูใน YouTube หรือใน Google ก็ได้มีเยอะครับ เพราะว่าเขาลงมาเยอะแล้ว ผมก็ไป search ดูความรู้คร่าวๆเบื้องต้นแล้วเขาบอกต้นเนี่ยไอ้เหลืองอินเดียกับเหลืองเชียงรายนี่มันค่อนข้างจะคล้ายกันมาก จะมีข้อแตกต่างกันนิดนึง สรุปว่า ผมก็ได้ ฝักแล้วก็ลูกเหลืองเชียงรายไปเยอะมาก เพราะผมว่าไปเก็บมาฝักเยอะ ผมไม่รู้ว่าผมจะปลูก สวนผมห้าไร่ไม่รู้จะล้นสวนหรือเปล่าเพราะว่าฝักผมว่าน่าจะประมาณสักร้อยฝัก แล้วก็มันจะมีลูกเม็ดเล็กๆข้างในเยอะ ผมก็ไม่รู้อะนึกว่ามันมีไม่ค่อยเยอะ แต่มันก็มีลูกข้างในอีกเยอะหนึ่งก็ เหมือนเดิมว่าผมก็จะไม่ไม่ได้มามาเพาะให้ดู เพราะว่าผมก็ คงมีใน YouTube ในอะไรเยอะแยะ ตัวต่อมาผมก็ขับรถมาเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็เจอส่วนมากที่เจอในถนนบ้านเราก็จะเป็นต้นคูณ แต่ที่สวนผมอะต้นคูณมีแล้ว แต่มันเป็นต้นคูณ ที่ผมสังเกตเห็นวันนี้ ต้นคูณจะมี มันมีดอกสีเหลืองจริง แต่มันมีสีเหลืองเข้มกับสีเหลืองอ่อน ที่สวนผมมีสีเหลืองเข้มอยู่แล้ว ผมไปเจอเหลืองอ่อน ผมก็เลยลองเก็บฝักมาดู ซึ่งวิธีการปลูกผมก็ ผมไอไอ ไอสีเหลืองไอดอกคูณสีเหลืองเนี่ยหาได้ถนนทั่วไปในบ้านเรา โดยเฉพาะเส้นสองหนึ่งที่วิ่งมาเพชรบูรณ์เนี่ยเยอะเลยมีทั้งเหลืองอ่อนเหลืองเหลืองเข้ม ก็ผมก็ได้มาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็หางนกยูงผมจะได้มาสามตัววันนี้ หางนกยูงได้มาสามตัว เป็นหางนกยูงฝรั่ง ฝรั่งไอตัวแรกที่ผมได้เป็นเป็นเป็นสีออกแดงเหลือง สีแดงเข้มแล้วก็มีแซมสีเหลืองตรงขอบๆมันอ่ะอันนี้ผม ได้ที่ ที่อำเภอพัฒนานิคมแถวลพบุรี ก็ผมก็เก็บมาได้ประมาณสักผมว่าไม่น่าจะเกินห้าสิบเม็ดเพราะว่าเม็ดมันก็มีร่วงบ้างผมว่าเออได้มาพันหนึ่ง ก็มาเรื่อยๆก็ ไม่เจออะไรเพราะส่วนมากเจอต้นคูณบ้านเรา ผมก็เลยขับมาเจอแถว บึงสัมพันธ์ ก็มาเจอ หางนกยูงฝรั่งอีกแบบหนึ่งเป็นหางนกยูงที่ดอกแดงเข้มได้ตัวหนึ่งละแดงเข้มก็ได้เป็นสองตัวแล้วก็ฝักก็เหมือนกันก็ได้ประมาณห้าสิบกว่าลูก ก็คือที่ผมแกะในฝักมาแล้วเม็ดมันก็ได้ประมาณห้าสิบถึงประมาณห้าสิบ ห้าสิบเม็ดแต่ไม่รู้มันจะโตได้แค่ไหนผมก็จะเพาะเพาะเพาะไว้ลองปลูกที่สวนเพราะว่า ผมจะปลูกให้มันหลากหลายที่สุด เพราะว่า ความสวยงามเราก็เป็นผู้ชายอาจจะไม่ได้ชอบแต่ว่าเวลาขับรถผ่านทางพวกนี้เราก็เจอดอกมันตลอดปีก็เหมือนที่ผมเคยบอกคลิปก่อนผมขับรถเส้นนี้มาสิบหก สิบเจ็ดปีแล้วผมเห็นมันตลอดเอ๊ะมันก็สวยดีทำไมพอเรามีสวนเป็นของตัวเองก็อยากเอามาปลูกก็เลยเก็บมา ตัวต่อมารู้สึกจะเป็นดอกอะไรเอ่ย ก็จะเป็น อ่าดอกเสี้ยวสีขาวไอ้นี่ผมไม่รู้จัก แต่ใบใบมันเหมือนเป็นใบคู่อะ ไอไอไอคุณลักษณะผมอาจจะไม่ชัวร์ไม่อะไรแต่ว่าพอดีที่ปั๊มเนี้ยผมไปแวะที่ปั๊มแถวบึงสัมพันธ์เขาก็ติดป้ายบอกว่าเป็น เสี้ยวดอกขาวซึ่งย้อนกลับไปที่ไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้ที่เป็นเสี้ยวที่ผมเก็บมาจากห้าง มีใบคล้ายกันแต่ผมไม่รู้ว่ามันสีอะไรเพราะว่าดอกมันร่วงหมดแล้ว แต่ตรงเนี้ยผมไปเจอป้ายว่าเป็นเสี้ยวดอกขาวซึ่งดอกนี้ก็ร่วงไปหมดแล้วเหมือนกันเห็นที่ฝักมันแก่แล้ว ฝักมันแก่แล้วผมก็เลยไปแอบไปแอบจิกมาโดยเขาก็คงไม่ห่วงอะไรมั้งเพราะว่าเห็นร่วงอยู่กับพื้นเต็มผมก็ไปเก็บเก็บที่มันร่วงอ่ะก็ได้มาประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบเมตร ผมผมขับมาเรื่อยผมไปเจอนกยูงฝรั่งสีเหลืองเป็นเป็นเหลืองออกเข้มๆซึ่งมันต่างจากไอ้สองตัวแรกที่ผมได้มา แต่ปัญหาคือมันอยู่ตรงข้ามตรงข้ามฝั่งนี้คือขาเข้ากรุงเทพแต่ผมวิ่งเข้าเพชรบูรณ์ก็ ไม่เจอผมก็ขับมาเรื่อยวนไปอีกรอบหนึ่ง ผมไปเจออีกที่บอกว่าฝั่งขาเข้าผมก็วนเอ้ยเจอแล้วผมก็เลยวนไปดูอ๋อมันอยู่เป็นที่ส่วนในในในสถานที่ส่วนบุคคลผมก็เออเออไม่กล้าแล้วแล้วก็วนกลับมา ก็คิดว่าไม่ได้เจอแล้วก็ขับมาเรื่อยๆจนเข้าตัวตัวอำเภอเมือง ก็เลยโอ้โหน่าจะเป็นต้นสุดท้ายที่ผมเห็นมันอยู่ข้างทางพอดีข้างข้างทางหลวงเพชรบูรณ์ที่วิ่งมาทางเพชรบูรณ์เส้นสองหนึ่ง ผมก็เลยไปเก็บมาได้ประมาณห้าสิบกว่าลูกมันก็ วันนี้ผมก็จะได้เลี้ยงหางยุงฝรั่งมาสามสามสี มีต้นอะไรอีกไหม <laughs> ระหว่างทางที่ผมผมอาจจะพูดสั้นๆนะไม่ไม่ได้นาน เอ่อมีอะไรอีกไหม ก็คร่าวๆน่าจะประมาณนี้ครับผมก็ได้ประมาณอ๋อไปเจออีกปั๊มหนึ่งแถวสีเทพผมก็ได้ ปาล์มขวดไอ้ปาล์มขวดเนี่ยผมเอามาเพาะหลายรอบแล้ว ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เปิดไปเปิดดูในในวิธีการเพาะของมันจริงๆว่ามันต้องเพาะยังไง ผมเพาะมาสองสามรอบมันไม่ขึ้นสักทีอ่ะผมเอาเป็นเม็ดเม็ดที่มันเม็ดมันร่วงมาแล้วผมก็ลองรอบเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูว่ามันจะเพาะยังไง มันจะ แต่ผมไปสังเกตดูไอ้ข้างๆต้นมันมันก็มีต้นเล็กๆขึ้นก็แสดงว่ามันมันน่าจะเพาะได้ แต่มันก็ต้องน่าจะมีวิธีที่ ที่ หรือมันเพาะขึ้นแล้วผมก็ทิ้งทิ้งไว้โดยไม่ได้ดูเพราะว่าแต่ก่อนที่ว่าผมอยู่ในกรุงเทพที่ลาดกระบังผมก็เพาะเพาะทิ้งไว้หลายปาล์มเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ต้นไหนเพราะว่าตอนเนี้ยผมเอาปาล์มมาปลูกหลายหลายอย่างที่สวนผมไม่รู้ว่ามันขึ้นมามันจะเป็นต้นปาล์มเลยแต่เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ผมเห็นสังเกตดูไอ้ใต้ข้างๆต้นปาล์ม มันก็จะมีต้นเล็กๆขึ้นมาด้วยก็แสดงว่ามันน่าจะขึ้นได้ เม็ดมันน่าจะขยายได้ ถ้าขยายไม่ได้เดี๋ยววันหลังผมก็อาจจะต้องไปแถวปั๊มนั้น <laughs> ไปของขอขุดที่ต้นเล็กๆคือไปขอคนที่เขาดูแลสวนเนี่ยขอเข้ามาแล้วกันแต่วันนี้ก็จะมาลองเพาะดูเดี๋ยวผมจะเปิดดูใน YouTube ว่ามันเพาะยังไงด้วย มีอะไรอีกไหมที่อาจจะลืม ก็มีหลายต้นที่ผม ที่ผมยังติด ที่ว่าเห็นแล้วไม่ได้มีโอกาสไปเก็บเช่นต้นสักต้นอะไรซึ่งต้นนี้ผมดูใน ศูนย์เพาะชำของที่เพชรบูรณ์แล้วมันมีผมอาจจะไปขอฟรีก็ได้อาจจะไม่ต้องไปเคาะ ไม่ต้องไปเพาะเองแต่ว่าไอไอไอต้นไม้ที่ผมเก็บมาเนี่ย จริงๆอ่ะในศูนย์เพาะชำของเพชรบูรณ์ก็มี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 แจกฟรีเหมือนกันแต่ว่า หนึ่งเราเราอยากเรียนรู้เองว่าวิธีเพาะมันเพาะยังไง เผื่อจะต่อยอดในอนาคตสมมติว่าต้นไม้เราโตขึ้นเนี่ย โตขึ้นแล้วก็เราอาจจะเพาะไปทำอย่างอื่นต่อไป แบ่งปันให้สวนคนที่มาทำสวนใหม่ๆกันไปคือคือเรามีต้นพันธุ์เนี้ยก็คือแบ่งแบ่งแบ่งกันไปแล้วกันซึ่งผมสังเกตดูไอ้ต้นไม้ริมทางที่ผมขับรถผ่านมาสังเกตว่ามันทนแล้งทนร้อนได้ดีมากซึ่งผมก็ไปดูใน YouTube บางตัวเช่นหางนกยูง ไอ้พวก ไอ้หางนกยูงพวกดอกคูณพวกอะไรเนี่ยมันจะทนแล้งได้ดีมาก ผมก็เลยเออมันน่าจะปลูกได้มันน่าจะปลูกรอด เช่นพวกเหลืองเชียงรายพวกไอ้ เหลืองปรีดียาธรก็ทนแล้งได้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ต้นไม้เราเป็นเป็นต้นไม้นำนำเข้าส่วนมากมาจากแอฟริกาใต้ชื่อมันอาจอยู่แถวเอเชียแต่จริงๆมันมาจากฝั่งนู้นเยอะทั้งอเมริกาใต้และแอฟริกาใต้ก็ลองไป search ดูหาความรู้กันซึ่งผมก็ไม่ไม่ได้ไปเจาะไปเจาะตรงนั้น ผมก็ได้มาประมาณสิบกว่าชนิด ส่วนวิธีการเพาะปลูกผมไม่ขอนำเสนอ ขอให้ท่านติดตามช่องผมแล้วกัน อีกประมาณ สองสาม ปีมาเจอว่า มันจะมีดอกอะไรขึ้นมาบ้าง เพราะว่า เออถ้าอยากเจอลองกดติดตามช่องผมดูแล้วผมก็จะมาเฉลยว่าไอ้สิ่งที่ผมปลูกทุกวันทุกวันเนี่ยเพราะว่าต้นไม้มันปลูกแล้วมันต้องใช้ระยะเวลาทำให้เราเหมือนบอกผมจะบอกหลายๆคลิปการปลูกต้นไม้ทำให้เรารู้จักการรอคอย รู้จักการรอผลผลิต รู้จักการที่เขาเจริญเติบโต ซึ่งผมมีความคิดว่าหลังจากที่เขาเจริญเติบโตในสิ่งที่เราปลูกแล้ว มันจะเกิดเป็นความสุขขึ้นมา ซึ่งผมจะ บอกหลายๆคลิปว่าความสุขของผมตอนนี้ไม่มีอะไรมากแล้ว ผมปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วผมพยายามที่จะรอผลผลิต ต้นไม้พืชที่ผมปลูกเนี้ย เขาเจริญเติบโตออกลูกออกผลขยายขยายขยาย ขยายพันธุ์เขาต่อไป เพื่อที่จะแบ่งปันไปที่สวนอื่นบ้างขยายไปในสวนผมบ้าง ผมก็จะมีความสุขในจุดนั้น ผมคิดว่าผมมีความสุขเพราะว่าหนึ่ง พืชสวนครัวที่ผมปลูกมันผมก็ได้กินตลอดแล้วก็ปลูกตลอดแล้วก็ลองขยายพันธุ์ดู มันก็ขยายพันธุ์ดูตลอดได้ตลอด ซึ่ง วันนี้ก็คร่าวๆแค่นี้อาจจะไม่มีอินเสิร์ตรูปภาพพวกอะไรที่ผมถ่ายมา เพราะว่ามันก็มีบ้างแต่ผมก็ พยายามที่จะลงคลิปให้มันไวที่สุดตามเรียวให้ real time ผมที่ทำให้มากที่สุด ส่วนไอ้รูปภาพที่มีรูปที่ไปถ่ายรูปพวกอะไรนั้น รอติด ท่านมากดติดตามช่องผมแล้วกันเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ลงเรื่อยๆ ซึ่งพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมก็จะมี คลิปที่มาถ่ายแบบสั้นบ้างยาวบ้าง ในส่วนผมว่าผมไม่อยู่สามวันเหมือนเหมือนคลิปครั้งก่อนๆนู้นที่ผมไม่อยู่สวนสามสี่วันแล้วมีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งรอบนี้ก็จะมีอะไรเกิดขึ้น เยอะเหมือนกันเพราะว่าไอ้ต้นไม้ที่ผมปลูกอะที่ผมทิ้งไว้ ไปดูมันตายไหมแต่ว่าส่วนมากจะรอด แล้วว่าบางตัวที่เจอพายุมันก็มีค้างพวกผักพวกอะไรหักไปบ้าง เดี๋ยวรอไปดูว่ามันมีอะไรที่มันเสียหายอะไรที่มันงอกขึ้นใหม่บ้าง สำหรับวันนี้อย่าลืมไปกดติดตามกันเหมือนเดิมครับ ช่อง YouTube บ้านสวนอรพันธ์ครับ ก็ วันนี้ก็ เอาคร่าวๆแค่นี้ก็สรุปง่ายๆระหว่างทางที่เราเดินไป สำหรับชาวสวนอย่างเรา สำหรับคนที่ไม่เร่งรีบ ก็ลองขับรถให้ช้าลงแบบนี้ ไปในเส้นทางที่เราไม่เคยไปไปในเส้นทางชนบททั่วๆไป แล้วไปเจอต้นไม้พวกนี้ ยิ่งฤดูนี้ฤดูฤดูนี้เป็นฤดูร้อนเป็นช่วงที่เขาออกดอกออกผล เพราะว่าไม้ที่ปลูกในบ้านเราในช่วงฤดูร้อนเนี่ยเขาจะออกดอกในช่วงนี้ เพราะบ้านเราเป็นเมืองแล้ง ริมถนนตามอบตตามเทศบาลที่เขาปลูกเขาจะเป็นปลูกพืชพวกทนแล้งอยู่แล้ว ออกดอกในฤดูแล้ง ก็ ขับไปช้า เดินทางให้ช้าลงแล้วก็ไม่ต้องรีบเร่งอะไรมาก็ ลองไปหาเมล็ดพันธุ์พวกนี้ลองมาเพาะดูแทนที่จะไปเอาของฟรีแจกฟรีจากศูนย์เพาะเพาะเพาะชำประจำจังหวัดเราก็มาลองเพาะดูเผื่อในในอนาคตเราจะต่อยอดขยายพันธุ์ พูดง่ายๆขยายพันธุ์ไปขายไปแจกจ่ายหรืออะไรต่อไป เราก็จะได้ทำได้ เกษตรกร ที่ยั่งยืนเกษตรกรรมที่ยั่งยืนต้องรู้จักในจุดนี้ครับ เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เอาไปแบ่งปัน มันเหลือก็เอาไปขาย ก็แค่นั้นเองก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ในหน้าแล้งช่วงเอลนิโยมาสู้ด้วยกันครับใครปลูกต้นไม้รอดในปีนี้ในปีเอลนิโยแสดงว่าสุดยอดครับเพราะผมก็ตายบ้างรอดบ้างขอบคุณมากที่ติดตามครับฝากอีกครั้งครับบ้านสวนอรพันธ์ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ